ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Anime Defender อันนี้เล่นรหัสรอง รหัสหลักไม่ได้เล่นนะ เรา อันนี้อันนี้เล่นครั้งแรกเลย <coughs> เกตโหเอฟเฟกต์เลยเนี่ย เอฟเฟกต์สวยมากอะ ตัวนี้โห เอฟเฟกต์อย่างเท่ เราเอามาไว้ด้านหน้ามั้งตัวนี้ <coughs> โอเค เราก็รอ มีสิบห้า wave เนาะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย มันคือท่าอะไร แดดเหรอ คล้ายๆแดด นี่ฐานเรา <coughs> wave ที่สิบ อัปเกรดไปเลย ตันแล้ว เราลองวางอีกตัวดู โอเค <coughs> ลองวางดู เพื่อจะเก่ง จะเก่งแต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า <coughs> เลเวลสิบ ก็คืออันนี้ด่านที่สิบสอง <coughs> อัปเกรด ตัวนี้เก่งอ่ะ ตัวนี้มัน damage แรงมากอ่ะ และเอฟเฟกต์มัน over มาก <coughs> เอฟเฟกต์สวยมากอ่ะ อีกตัวมา โห อัปเกรด อัปเกรด ผมไม่รู้นะว่าในนี้มันมีแบบนี้มันมีตัวเงินหรือเปล่า น่าจะมีนะ เป็น Tower Defense ยังไงก็ต้องมีตัวเงิน <coughs> เว็บที่สิบสาม อัพไปแล้ว ต้องฐานเลือดห้าสิบเองเหรอ เพิ่งเห็น อัปเกรด อัปเกรด <coughs> เราจะขึ้นบนนี้ได้ไหมหอคอย อ๋อขึ้นได้ มันไม่ใช่หอคอยดิ มันเป็นหอนาฬิกามั้งไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่ดิ มันเป็นกังหันลมอะ ขึ้นเรือ เว็บสิบสี่ก็ยังง่ายๆอยู่ เฮ้ย เดินบนน้ำได้ด้วย <coughs> เราขึ้นไปบนนั้นได้ไหม มาเว็บสิบห้าเว็บสุดท้าย ขึ้นไม่ได้ รีเซ็ตไม่ได้ด้วย เรามาดูหน้าตาบอสกัน นี่หน้าตาบอส อะไรอะชื่ออะไร ไอรอนกัปตันเหรอ <coughs> โห ไม่ตายด้วย โอเค เสร็จแล้ว จบเกม Back to lobby <coughs> เราได้เจมมาเท่าไหร่ ได้เจมมาร้อยสิบเหรอ ไปสุ่มกัน Exclusive Wish คืออะไร โอ้แพงนะเนี่ย น่าจะไม่เติมนะแบบนี้ ไม่น่าเติม Standard ตัวนี้คืออะไรอะ Secret เหรอ <coughs> เรารอตู้หน้าดีไหม อ่ะ ไม่เป็นไร ได้แหล่อีกแล้ว ดีเจนโอ้โหแลอันนี้ อืม อันนี้เรามาสำรวจ อันนี้ leaderboard นี่เป็น challenge คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะให้เพื่อนแบกเอาน่าจะเล่น ถ้าผมจะเล่นผมว่าผมให้เพื่อนแบก trading trading ด้วย <coughs> อ๋อ ต้องเลเวลสิบก่อน light reward ต้องเลเวลห้าด้วย โอ้โห จำกัดเลเวลด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ